สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะจะมาชวน ต้มกระเพาะหมูนะคะค่ะใส่เกี๋ยมฉ่ายค่ะค่ะพอดีได้กระเพาะหมูมา1ลูกอย่างนี้เขาเรียกว่า1ลูกนะคะพี่น้องแต่ว่าก็ลูกใหญ่ทีเดียวเลยค่ะเนี่ยค่ะขนาดนี้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาแค่ครึ่งลูกนะคะ ครึ่งหนึ่งนี่เก็บไว้ก่อนนะคะเราจะเอาครึ่งนี้ค่ะ ตรงนี้ตัดออกมาก่อนนะคะ
คือเขาต้มมาแล้วนะคะเขาต้มมารอบหนึ่งแล้วค่ะแล้วเราก็เอามาต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะให้มันนุ่มอ่ะเราก็จะตัดประมาณ1 เซนค่ะพี่น้องค่ะ1 เซนนะคะถ้าเล็กไปก็ไม่ได้ค่ะ1 เซนและยาวๆอย่างนี้นะคะ บางท่านอาจจะหั่นยาใหญ่กว่านี้ครึ่งนิ้วหรืออะไรนะคะแต่ว่าตรงนี้เราขอ ค่ะ1 เซน
ตรงนี้ตัดออกไปก่อนนะคะ
ประมาณ1 เซน ยาวๆอย่างนี้ค่ะ ทานกันแค่ไม่กี่คนก็เอาครึ่งลูกนะคะค่ะ ตรงนี้จะเป็นไส้เขาค่ะเราก็หั่นตามเนี้ยเฉียงๆนิดๆนะคะ ได้อย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยค่ะ
หั่นตือโตเสร็จแล้วนะคะ ภาษาจีนเขาเรียกตือโตค่ะ ภาษาไทยเราก็กระเพาะหมูนะคะ น้องขาต่อไปนะคะเราก็จะเปิดค่ะกระป๋องเกี๋ยมฉ่ายนะแล้วก็หั่นค่ะ เทน้ำออกก่อนค่ะ นอนมีดค่ะอย่างเงี้ยได้ค่ะนี่จะใหญ่เกินไปแล้วก็ผ่าครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้จะน่าทานนะคะ แบนๆ กว้างๆใหญ่ๆนะคะ นอนมีดเลยค่ะ
ได้เกี๋ยมฉ่าย 2 กระป๋องนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นกระเพาะหมูค่ะ
ตรงนี้เราจะไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งก็พอนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะจืดไม่อร่อยค่ะ ไปต้มก่อนนะคะ
เรามาเริ่มต้ม กระเพาะหมูเลยนะคะพี่น้องดูน้ำในหม้อนี่นะคะ เวลาเราไปซื้อกระเพาะอะค่ะ1ก้อนใช่ไหมคะเขาก็จะมีน้ำต้มมาให้เราค่ะ1ถุงนะคะ ตอนนี้น้ำต้มตรงนี้ค่ะ รสชาติเนี่ยดีมากเลยนะคะเขาปรุงมาหมดแล้วทุกอย่างเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูว่ากลิ่นพริกไทยพอไหม ถ้าเกิดกลิ่นพริกไทยไม่พอเราอาจจะต้องเติมได้นะคะ เราชิมได้ค่ะ รสชาติดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องชอบรสไหนนะคะ ไม่ว่าจะออกหวานนิดๆหรืออะไรเราก็เพิ่มเติมได้จ้ะ ต้มเกี๋ยมฉ่ายใส่กระเพาะหมูนะคะ คือจะเป็นอะไรที่เขาเข้ากันมากเลยค่ะ เคยเอาเกี๋ยมฉ่ายไปต้มใส่เนื้อหมูก็ไม่อร่อยค่ะพี่น้องค่ะ จะต้องเป็น กระเพาะหมูค่ะ อร่อยสุดๆเลยนะคะค่ะ หรือเอาเกี๋ยมฉ่ายไปต้มใส่กระดูกหมูที่มันเปื่อยๆร่อนๆ อันนั้นก็โอเคก็ได้อยู่นะคะ แต่ก็ยังสู้ใส่กระเพาะหมูไม่ได้ค่ะ ทำให้ผู้ใหญ่นะคะ ผู้สูงอายุหรือเด็กๆทานดีมากเลยนะคะ แต่เราก็อย่าให้เค็มนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ น้ำของเขาที่เอามาเนี่ยเราก็อาจจะใช้แค่นิดหน่อย แล้วเราก็เติมน้ำของเราลงไปนะคะ เพื่อที่จะไม่เค็มมากค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังจะเริ่มเดือดนะคะ คนนิดหน่อยค่ะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำเกี๋ยมฉ่ายใส่เลยค่ะ ทำหม้อไซส์ 22 นะคะ หม้อบ้านๆของเรานะคะ พี่น้องค่ะ รสชาติของน้ำอร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องเติม ถ้าหากว่าเค็มไปเราก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ พี่น้องง่ายๆนะคะ ค่ะ ไปซื้อมาทำทานดูนะคะ ที่บ้านจะได้มีอาหารอร่อยๆทานนะคะ เดือดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ เราก็จะนำ กระเพาะหมูค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราค่อยคนนะคะ
เกี๋ยมฉ่ายเขามีความหวานมีความหอมอยู่ในตัวนะคะ เดี๋ยวพอเดือดแล้วเราลองชิมดูอีกรอบนึงค่ะ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่งให้เกี๋ยมฉ่ายเขาซอฟตัวนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวน้ำเกี๋ยมฉ่ายออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูค่ะ เราควรจะตักเอาฟองข้างหน้านี้ทิ้งหน่อยนะคะ
ชิมน้ำเขาอีกทีนึงค่ะ อร่อยมากแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำของเขาเค็มเราก็เติมน้ำเปล่านะคะ พี่น้องขาลงไปเลยค่ะ ตรงนี้ได้แล้วนะคะ เอาต้นหอมใส่ลงไปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความนุ่มนวลค่ะพี่น้อง จ้ะเดี๋ยวเราปิดไฟนะคะ พอแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักใส่ชามเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ ตักไปให้เขาทานกันเลยค่ะ น่าทานนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ค่ะ ร้อนมาก ไปเสิร์ฟเลยนะคะพี่น้องขา เสร็จแล้วค่ะ ต้มเกี๋ยมฉ่ายนะคะ ใส่กระเพาะหมูของเราค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ